กับไพ่นี่ให้ว่า
มึงมันก็บ่เป็นตาอยากเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเจดีอยู่เลยแต่ว่ากินได้แซ่บครับต้องคนที่กินอาหารอีสานกินอึ่งกินอั่นกบกินเขียดแล้วจั่งสิกล้ากินเนาะพี่น้อง อันคนบ่เคยบ่กล้าแท้ๆแหละอ่ะพันอะไร
เออเออขอปากมันเปรี้ยว
อุ้ย ขี้ก็บ่ออกกันเด้อได้ถือกินขี้บ่ถือกินแมงเม่าถือกินแมงแคงบ่
ถืออ่ะ
แซ่บบ่
มันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้ไปกับเฮ็ดซั่วอึ่ง
นี่อึ่งที่เขาไปไต่เมื่อคืนนะครับ
อันนี้ ใช่
มันจะเต้นออกมันจะเต้นออกโอ้ย
ลืมดู
มาใส่ไฟดู
ไปหากันมาเมื่อคืนเนี่ย
นี่ครับ เป็นอึ่งอึ่งเกียร์กระตันเนาะอึ่งกระตันอึ่งแดงครับเดี๋ยวเขามาเฮ็ดซั่วอึ่งกันเลยเดี๋ยวขาแพรรี่ครับ แพรรี่ไป
ฝนตกทั้งวันเลยพ่อ
ซื้อของ
อย่ารีบ
ไม่รู้ว่ามาได้บ่ครับขี่มอไซค์ไปฝนตกใจ เอาเอาปูมาเอาปูมาย่างถ่ายเอื้อยก็ได้ ฝนก็ตกพี่น้องฝนตกดีขนาด
ตกทั้งวันเลย
ฝนนะอึ่งเริ่มห้องแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายกินต้มเอื้อมกันพี่น้อง เมื่อแรง
แต่ก่อนอื่นย่างกับปูก่อนปิ้งปู
ปูก็ค่อยมีให้ปูได้แค่ กี่ตัวหกหกตัว
หกตัว ลงเลยนะพ่อ
พูดพูดพูดเอาใส่ตะแกรงย่างตะแกรงดีกว่า
แกงเราถูกน้ำหมดแล้วอ่ะ
โอ้
แกงได้พาปูปิ้งมาหมดนะ เฮนรี่จะมาได้ป่ะเนี่ย
มาบ่ได้ดอกฝนตกห้ำหัวแล้ว
ได้ดูสิ ตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อ พี่ละแม่เฮนรี่อ่ะ
แต่นี่สิ่งที่ตรงออกจากรถกลัวมันเข้าสนิม
โอ้
ไหนมาดูดิ
อ้าว
หนาก็เป็นจังซั่นมาเนี่ย
อุตส่าห์ อุตส่าห์แต่งหน้าสวยๆเดี๋ยวพักน้องอีเมจจบเลย
อุ้ย นกตูมนกตูม
ไหน
เสียงนกตูมห้องตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยอยู่เนี่ย
ลูกกบคามมาจ้ะ
บ่เนี่ยอยู่กอคอน่ะ ข้างใต้น่ะ อันเดี๋ยวปุ๊ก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 กัน
เขาจะปีนวะนี่ แค่ลงมันหนีบไว้เจ๊
เนี่ยอย่ามาสั่งหลายนายในคนเพิ่งเยอะ
เจ๊ดูมันหนีบดิ
เอาคนรักสามดีกว่า
เอาไปเตรียมใช่เลยจัดการเลยอึ้ง
ไหนเออนี่เหรอ
เนี่ยระวังตีลังกาโชว์
โอ้ยกระปูเลี้ยงอุยหุยเลยเอาจานมาโซ่เด้อมัน
อืมสามตัวแรก พี่แพนจองเรียบร้อย
ยื
รสเด็ด
เอาไหมเอาไหม
ฮัลโหล โอเคโอเค
เมื่อกี้บอกอีไปตกปลาบ้านพ่อแอด
ตั้งจะไปใช้ที่ไหนโอ้ลายหม่องซะเลยเกิน
สุกแล้วนะนั่น
ให้ไปตัวปรากฏ
เป็นอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเขาลัดหกเดือน
ไม่ไปยัง
ไหนมาอีกแล้ว
ตั้งขุนโทรมาเนี่ย
มาเอามาเริ่มกันเลยครับ
พี่เห็นนั่งเฝ้า
นี่เครื่องเทศเขาก็สิมีนี่ มีผักชีข่าตะไคร้เนาะพี่น้องแล้วก็ผักแพรว แล้วก็นี่เลยขาดบ่ได้ ใบผงชูรส
แหม่ใบของชูรส
กำมะก้างเลย
เอามาน้ำน้ำเข้ากระเดือดเลยจ้ะ ขามลงไปเลย
คำสองปั่นบ่
ของปั้นค่ะมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อ่ะ
ถ้าหนูเคยชิมแล้ว
ข่าตะไคร้ลงไปเลย
นี่คือค่ะนะคะให้เราไปเลยล้างมือเรียบร้อยทำกินเองที่ครอบครัว
เจ้าพงยังดอก
ข่าตะไคร้ลงไปแล้ว ใบมะกรูดนะฮะ ใบมะกรูดห้าใบตัดครึ่ง
จะจุ่มยัง
นี่เลยอิ่มไหมเจ๊ เพราะคน
โอ้ยเรียบร้อยครับต้มอึ่งเข้ามาเนี่ยพี่น้อง ต้มซั่วอึ่งครับอุ้ย มาครับมาพี่น้องมากินข้าวแลมกันครับผมมาเนี่ย มาเอาไปตักหน่อยเร็ว
เอ
มามาเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ยเด้อ
อ อืม
ต้มอึ่งแซ่บๆเอ้ย ต้มแบบอันนี้เขาต้มแบบโบราณครับ ต้มแบบโบราณเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมน้ำก่อน
ใช่เราต้องชิมน้ำก่อน
เสียงบ่พอ
อืมควรห่วงห่วง
อืม อืม อืมอร่อยอร่อย
อร่อย
ขอชิมตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาเลยจ้ากินน้ำกันแบบนี้
นี่ผมปรับอันนี้ใหม่ก่อนหาเสียงใหม่ก่อนเสียงบ่พอป่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านนั่งค่อยก่อน
อืม
บอกอ่ะไป
อืม
อืม ไอ้ย่ากินเป็นตัวแล้วอย่าจังแสบ
อืม
จับขาเดี๋ยวเป่ากันจับมันฮอด
ดูยาก
โอ้ยขาดูซ้ำ
เปื่อย เฮ้ย เอาขี้บอกเลย <laughs> กินเบิดตูครับเบิดตูแนวพี่
แซ่บแล้ว
อืม
ปูปิ้ง
นัวนัวนัว
ปิ้งปูปิ้ง
ละ ลองตัวยังไงกันแบบนี้
แล้วแพงกินกระดองหมดแหละ
โอ้สีกามาเนี่ย
มีไข่ไหมเนี่ยอุ้ย หรือว่ามีอยู่
มีอยู่ มั้ง
อุ้ยมีมีมี สดไข่กันเนี่ยแบบนี้ อืม
สมอยากบ่
จ้า
ไต่เองไต่เองกินเองจับเอง
สม
สดอ่ะ
สมตกน้ำให้อยู่แล้วนี่
อืมบ่ไหวแล้วเว้ย มาชิมดิ
ตอนแรกว่าสิบชิมดิ
เขียดขาคำใหญ่พี่น้องเอ้ย
ขอไซส์ห้านิ้ว สิบนิ้วเลยด้วยกัน
อืม
อืมแบบ
อืม ขาตัวมันยังแซ่บจ้ะ แซ่บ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 
ปูก็อร่อยนะ
กินน้ำไม่ได้ วิท้องกินท้องเลย
อืม ขอกัดหนึ่งดิ
ไข่หรือขี้
หืม
ไข่หรือขี้
ใครอยากให้เด็กอืมอ่ะ
ตอนนั้นต้องกินขี้เต็มๆเลย ไหนดูสิ
สมใจอยาก
โซ่ไข่
มือไปนี่
มือแม่มือแม่
เอาสิไปโซ่ไข่ยังอีกกัน
ว่ามีไข่เหรอ
มาเลย ตัดข้าวก่อน
เขียดขาคำใหญ่โตตัวมันคือเป็นแต่แซ่บแต่ว่า
อร่อยแน่
หนึ่งบักแดง
น้ำน้ำ อืมข้าวตั้งเลย อืม เอาปูด้วย อืม มีน้องด้วย มีน้องด้วย
ไม่เอาน้องออก
ผมจังน้องมัน โอ้โห
แล้วตัวนี้มีไข่ไหมเอ้า
มี อืม
อืมดีก็อร่อยแซ่บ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 ครับมันเนี่ย
แซ่บคักมาก
เฮ้ยมันไม่ใช่ไข่ ขี้มันเดนี่ ไข่มาสั่นนี่แม่ก็ได้
แม่โกหก
นี่
โชว์ไข่โชว์ไข่
บ่ไหวแล้วทนบ่ไหวแล้วตากล้องทนบ่ไหวแล้ว
แพนก็กินเป็นตะแซ่บเนาะลูก
แค่นี้
จ้ะ
เอาว่าตัวนี้
พี่จะของแท้
ใหญ่กว่าอีก อืมบุกกรอบ
อืม ครับ ช้อนช้อน อืม นัว
นัวมากเลย น้ำยิ่งนัว
อันนี้มันแห้งแสบจ้ะเนี่ย
นะ
มันเป็นอึ่งย่างนะจ๊ะมันเลยเป็นเป็นแสบๆมันๆเนี่ยมันคืออึ่งเผาเลยอ่ะอึ่งเผามันจะเป็นหยาบๆน่ะ
อร่อยยังไงอ่ะ
อืมอันอะไรเนี่ยตัวนี้กระคักได้นี่ ไข่ได้นี่ตัวนี้
อืม อันนี้ก็ไข่นี่เห็นป่ะ
มึงมันก็บ่เป็นตาอยากเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเกเรอยู่เลยแต่ว่ากินได้แซ่บคัก ต้องคนที่กินอาหารอีสานกินอึ่งกินอั่นกบกินเขียดมันจั่งสิกล้ากินเนาะพี่น้อง อันคนบ่เคยบ่กล้าแท้ๆแหละ
อืม
อ่ะพันอะไร
เออเออขอปากมันเปรี้ยว
อุ้ย ขี้ก็บ่ออกครับเด้อ ได้ถือกินขี้บ่ถือกินแมงเม่าถือกินแมงแคงบ่
ถืออ่ะ
แซ่บบ่
มันดี โอ้ นี่เดี๋ยวแมงเมาตัวนี้พ่อ
อืม
ไม่เดี๋ยว
กินเลย
ที่ออกเห็นพอดี เดี๋ยวตัวมันนี่แหล้ว
กินเข้าไปมันใหญ่มันโต
กล้ามมาปู
บัดใดก็บ่เห็นใหญ่นำเขา
แกะยาก
แสบคำจ่ามาเด้อวันนี้ เบิดแล้ว
ถ้ามันใหญ่ก็จะเบิดแล้ว
พี่ไม่กินกระปูเลย อร่อยนะ
กินแล้ว เอาอย่าง
ปลาข้าวอ่ะ อืมเบิดโตค่ะกับว่าเหลือ
กินเก่งไว้เพิ่นนี่ เอาน่ะ
โอ้มือดำอืม สักตัวอีก น้ำเน้นๆเลย อืม เอาอีก
โอ้บ่พากันฮอดขี้กันออกกัน
อืม
ข้าวแต่เอาเกียวมันกับแสบนะจ้ะ
อืมกลับก่อน
อืม แซ่บ
โอ้ โอ้อุ่นพอดีเลยอ่ะ โอ้โห ลูกมัน เอ๊ะ ไม่
ไม่ได้สนใจเลยไปเลยกินอย่างเดียว
อืม เอา คุยพักก่อน
ใบ โหระพาเด้อนี่ ว่านะ กำบักไงเลยบ่แซ่บจั่งใด
อุ้ย
กินได้เหรอ
ไหนอะ
อืมหามัน
อืมมันต้องมีไข่แน่เลย
มี
กระดูก
โอ้เนี่ยดูดีแมรี่ อุ้ยอันนี้ก็มี
เผ็ดไปนิดนึง
บ่บ่ได้ล้างมันนั่นแหละเป็นจั่งซั้น
ไม่ได้แกะอันนี้ออก
เพราะว่าน้ำต้มเขาใส่บักพริกพริกผงใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วเนาะ
อืม ตัวน้อยก็มีไข่เยอะด้วยดูสิ อืมไข่แซ่บ
อืม เอาไปกินโอ้ยยังถวดออกทั้งสองข้างมาเลย ทำเข่า คักพี่น้องเอ้ย
ครั้งอึ้งครั้งคำเขา
อืม